เช็คดู อาหารที่เก็บไว้ในตู้เย็น สามารถเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เวลากินอาหารเรียบร้อยแล้ว กับข้าวเหลือก็ต้องเก็บไว้ในตู้เย็น รู้หรือไม่ว่า อาหารที่เก็บไว้จะมีอายุอยู่ได้นานเท่าไหร่ ถึงจะไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ วันนี้สุดติ่งจะมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ ก่อนอื่นเลย อาหารที่ทำเสร็จใหม่ๆ ไม่ควรนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นทันทีนะควรปล่อยให้เย็นเสียก่อนถึงจะนำเข้าแช่ไว้ในตู้เย็นได้ แล้วก็มีอาหารบางประเภทที่ไม่เหมาะจะเก็บไว้ในตู้เย็นเลย อย่างเช่น ปลาตากแห้ง หอม กระเทียม ขนมแห้ง หรือผลไม้ตากแห้ง เป็นต้น เพราะอาหารแห้งเหล่านี้จะถูกความเย็นทำให้อาหารเกิดเชื้อรานั่นเองค่ะ แล้วอาหารแต่ละอย่างที่เรามักเก็บไว้ในตู้เย็น จะมีอายุการเก็บได้นานเท่าไหร่ เริ่มจาก หนึ่ง อาหารสำเร็จรูป สำหรับอาหารที่ซื้อจากตลาด พอกินไม่หมดเก็บไว้ในตู้เย็น จะอยู่ได้นาน สองถึงสาม วัน แต่ถ้าหากเก็บไว้นานมากกว่านี้ จะทำให้อาหารมีเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งจะส่งผลเสียทำให้ท้องเสียได้ค่ะ สอง เนื้อสัตว์ สำหรับเนื้อสัตว์สามารถเก็บไว้ในช่องธรรมดาได้ หนึ่งถึงสอง วัน เพราะถ้าหากเก็บไว้นานมากกว่านี้จะทำให้เนื้อไม่มีความสดใหม่ และยังมีกลิ่นไม่พึงประสงค์อีกด้วย หรือถ้าเก็บไว้ในช่องแช่แข็ง ที่มีอุณหภูมิติดลบ สิบ องศา จะเก็บไว้ได้นาน หกถึงเก้า เดือนค่ะ สาม ไข่ไก่ เชื่อว่าหลายๆบ้านชอบเก็บไข่ไก่ไว้ในตู้เย็น เพราะจะทำให้สามารถเก็บไว้กินได้นานๆ ซึ่งไข่ไก่เป็นอาหารที่ไม่เหมาะจะแช่ในช่องแช่แข็งนะ เพราะการเก็บไข่ไก่ไว้ในช่องแช่แข็งไม่ได้ช่วยยืดอายุให้นานขึ้นได้ แถมยังทำให้สารอาหารเสียอีกต่างหาก แต่ไข่ไก่เหมาะที่จะเก็บไว้ในช่องธรรมดามากที่สุด โดยสามารถเก็บไว้กินได้นาน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วันค่ะ สี่ อาหารทะเล อาหารทะเลทุกชนิดจะสามารถเก็บไว้ในช่องธรรมดาได้นานเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้น ถ้าหากนานมากกว่านี้จะทำให้อาหารไม่สดใหม่ มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ แถมบางทียังอาจจะทำให้ท้องเสียได้เช่นกัน หรือถ้าหากต้องการเก็บไว้กินนานๆ แนะนำให้เก็บไว้ในช่องแช่แข็ง ที่มีอุณหภูมิติดลบ สิบ องศา จะสามารถเก็บไว้กินได้นาน สามถึงหก เดือนเลยล่ะค่ะ ห้า อาหารสำเร็จรูป อย่างเช่น ไส้กรอก ลูกชิ้น แฮม เป็นต้น จะสามารถเก็บไว้ในช่องธรรมดาได้นาน สิบสี่ วัน หรือถ้าหากเก็บไว้ในช่องแช่แข็ง ที่มีอุณหภูมิติดลบ สิบ องศา จะเก็บไว้กินได้นาน หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ หก ผักและผลไม้ สำหรับผักและผลไม้นั้นไม่แนะนำให้เก็บไว้ในช่องแช่แข็งนะ เพราะไม่ได้ช่วยยืดอายุได้ แนะนำว่าควรเก็บไว้ในช่องธรรมดาดีที่สุด ซึ่งผักและผลไม้นั้นสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นาน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วันเลยทีเดียวค่ะ และขอปิดท้ายนิดนึงสำหรับอาหารบางอย่างที่สามารถเก็บไว้ในช่องแช่แข็งที่มีอุณหภูมิติดลบสิบองศาเพื่อเก็บไว้กินได้หลายเดือนก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดเชื้อแบคทีเรียได้ซึ่งเป็นสาเหตุของท้องเสียดังนั้นเพื่อสุขภาพที่ดีแนะนำว่าควรเก็บอาหารที่ปรุงสุกในตู้เย็นไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันจะดีที่สุดและควรปรุงสดทุกวันจะดีมากๆค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ